ห้า สี่ สาม สอง action พูดดิ
เอาเนี่ย
ไอ้จิ๊บหาย
มองหน้ากัน อ่ะสวัสดีครับ
เอาเอาสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่างเป็นทางการนะก็
ครับผม
พวกเรา
อิสระ in Thailand ครับ
อิสระ ครับผมเป็น Channel Travel Filmmaker ครับ ทั้ง Facebook YouTube Instagram TikTok ก็ติดตามกันได้ครับ อันนี้คือครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกที่เรามานั่งแบบ full ให้เราให้เห็นนะครั้งแรกนะ
เป็นจริงเขาเรียกว่าเป็นจริงเป็นจังทางการ
เออเป็นจริงเป็นจังทางการ
แนะนำหน่อย
ผมบูมนะครับ itsalainthailand ครับ
ผมเกมครับ itsalainthailand เหมือนกันครับ ก็
อ่า
ทำกันอยู่สองคนครับก็จะสลับสลับกันเห็นหน้าค่าตากัน
สองคน
แต่ก็
อืม
บอกว่าอันเนี้ยคือคลิปแรกคลิปแรกเลยสำหรับที่เราเอามานั่งพูดคุยนั่งพูดคุยกันแล้วก็เรียกว่าเป็น
เออ นั่งพูดกันเนาะ อืม
full review แรกด้วย
ใช่
สำหรับการรีวิว
อืม
Product
อืม
อันนี้ต้องขอขอบคุณทาง Piccasus แล้วก็ทาง DJI มาก
ใช่
ๆ ครับที่ให้โอกาสพวกเรา
อืม
ได้สร้างสรรค์ผลงานได้ผลิตคอนเทนต์ออกมา
อ่าใช่
แล้วก็ได้มีโอกาสได้ทำอะไรที่แบบว่ามันมันใหม่สำหรับเรามาก
เออตอนนี้นะครับเราอยู่กับตัวใหม่ล่าสุดครับจาก DJI นะครับ นั่นคือ DJI RS สาม mini ครับ
นี่หยิบให้ดูเลยนี่นี่นี่หยิบให้ดูเล็กนะมันเล็กมากนะ
นี่ตัวนี้ อืม ใช่
เล็กมากก็เนี่ยน้ำหนักตอนที่ยังไม่ได้ต่ออุปกรณ์
อืม
กล้องนะน้ำหนัก gimbal เปล่าๆเนี่ยมันเบามาก
อืม
คือเบาแบบเบาจนเราตกตกใจว่าเฮ้ย
อืม
ไอ้เหี้ยมันจะ balance ได้บอกว่าวะ
อืม
มันจะโอเคไหม
ใช่
คราวนี้พอพอต่อแล้วมันโอเคนะมัน smooth มันเล็กตัวเนี้ยมันรองรับน้ำหนักได้ประมาณสองกิโล
ใช่
ชุดเนี้ยพวกผมได้เอาไปใช้มาแล้วสำหรับใครที่ดูคลิปของพวกเราไป
อืมใช่ใช่
ที่ on ไปวันที่สิบวันเปิดตัวเนาะก็เป็นคลิป
อืม
Cinematic Travel ที่บ้านเราเองก็คืออำเภอตะคลีนะครับก็เราก็ไปถ่ายทำกันช่วงช่วงปีใหม่ก็ทาง Piccasus ก็ส่งมาให้เราจังหวะพอดีเราเรากลับบ้านก็เลยเอาถ่ายกันที่บ้านนี่แหละ
อืม Travel ใช่ อ่า ใช่ แล้ววิดีโอตอนนั้นเราใช้ตัวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะใช่
ก็คือง่ายๆเราใช้เซตนี้แหละ
อืม
เราใช้เซตนี้ถ่ายตั้งแต่ซีนแรกยันซีนสุดท้าย
ใช่
ที่สำคัญเลยคือมันมันเล็กแล้วมันพกพามันมันเบาอ่ะคือคือผมไม่รู้จะใช้คำไหนอ่ะ
อืม คือ คือมันเหมาะการท่องเที่ยวอย่างเรานะ เอาจริงๆอ่ะ
สเกลเขาเรียกสเกลท่องเที่ยวคนที่จะ
ใช่
vlog ถ่ายทำ vlog หรือว่าพวก content creator
อืม
ผมแนะนำนะว่ามันมันเหมาะมาก
อืม
โอเคเดี๋ยวผมจะเปิด gimbal ตัวนี้ให้ดูเลยเดี๋ยวอันดับแรกนะครับปลดล็อกแกนก่อนครับมีทั้งหมดสามแกนครับนี่แล้วก็อันนี้ผมล็อกอยู่นะแล้วก็ปลดล็อกไปหนึ่ง สองนี่พอปลดล็อกแล้วปุ๊บ
อืม
เราก็เปิดการใช้งานไปเลยนี่นี่พอเปิดแล้วก็ นี่ครับก็จะมีเสียงนะ ผมเปิดละเนี่ย ดูนี่มันจะมีจอทัชสกรีนเนาะนี่ พอเราเปิดมาปุ๊บเนี่ยถ้าเราทัชสกรีนปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีปัดขึ้นกับปัดลงสมมติเราปัดลงปุ๊บมันก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งหน้านี้ก็จะมีกุญแจมีรูปไอคอนกุญแจรูปลำโพง
อืม
รูปตัวต่อบลูทูธแล้วก็รูปเข้าการตั้งค่า
อ่า ใช่
ส่วนโหมดนั้นมีอะไรบ้าง
โหมดแรกจะเป็นโหมด พี เอฟ นะครับอ่า
พี เอส มันก็คือ
พี เอฟ มันคือยังไง
มันคือนี่หมุนข้อมือไปทางซ้ายซ้ายผมนะนี่ผมหมุนไปปุ๊บ เห็นไหมกล้องก็จะหมุนตาม
อ๋อ เกมตามไปด้วยอืม
ใช่พอผมหมุนข้อมือไปทางขวา มันก็จะเป็นทางขวา
อ่า
ก็คือง่ายๆโหมดนี้สรุปง่ายๆเลยคือซ้าย ขวาตามข้อมือใช่ครับ
ขวา ก็โหมดต่อไปนะครับ เป็นโหมด พี ที เอฟ ครับ
พี ที เอฟ ก็คือตามข้อมือเราทุกทิศทาง
อืม
ตอนนี้ผมผมตั้งอย่างนี้อยู่ ข้อมือผมอยู่อย่างนี้ปุ๊บ
อืม
ผมหมุนซ้ายข้อมือหมุนซ้าย กล้องไปซ้าย
อืม
เหมือนอันแรกนะเหมือนโหมดแรกนะ
อ่า
หมุนขวา
ขวา
ก็ไปขวานะครับอ่าคราวนี้
อืม
คราวนี้ ผมจะ หงายข้อมือ
อืม
เพื่อทิ้วกล้องขึ้น
อ่า
โหมดแรกเนี่ย มันไม่ตามแต่โหมดเนี้ย
อืม
อ่า
อ๋อ มันตามไปด้วย
เห็นไหมเห็นไหมครับว่ามันตาม
อืมอืม
เราเอาลง มันก็ลง
อืม
อ่าก็คือง่ายๆโหมดเนี้ยมันคือฟรี
อ่า
ตามข้อมือเราทุกทิศทาง
อ่า
ง่ายๆครับอ่ะแล้วไปโหมดต่อไปมีอะไรอีก
โหมดต่อไปจะเป็นโหมด เอฟ พี วี โอ้โห อันนี้
F เอฟ พี วี นี่ชื่อนี้นี่คือคุ้นหูมากครับถ้าใครติดตามพวกผมหรือว่า
คุ้นครับ อ่า
ในยุคนี้
อืม
เอฟ พี วี มาแรงมากนั่นคือโดรนโดรนซิ่งโดรน
มาก โดนอ่า
เอฟ พีวี นะครับก็คือ ronin มีเหมือนกันโหมดนี้ก็จะเป็นแบบเนี่ยครับ
อืมอืม
พอเราเอียงข้อมือ
อ่า
อ่านี่เอียงและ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 โหมดต่อไปคือ
โหมดต่อไปเป็นโหมด custom นะครับ ที่เราสามารถที่จะ custom ได้หมดเลย
อ่ากำหนดเองแล้วก็กดเข้าไปนะครับมันก็จะมีเนี่ยมี
อ่ากำหนดเองนะครับ
มันก็จะมีแกนเอียงแกน roll แกน pan ก็
อืม
เราก็เลือก เลือกติ๊กเลือกปิดเลือกเปิดเลือกอะไรแล้วก็เอาเอาที่เราถนัด
โอ้ ความอืม อ่า
ใช่ นะครับส่วนอันสุดท้ายก็คือ
ทรี ดี Roll สามร้อยหกสิบ นะครับ
อ่าโหมดเนี้ยโหมดเนี้ยก็คืออีกหนึ่งโหมดที่ผมใช้
นี่ อืม
ในการถ่ายทำด้วย
อืม
โหมดเนี้ยผมใช้ในซีนตอนเตะบอล
อืม
ก็คือตอนท้ายท้ายคลิปที่น้องเขาเตะบอลถ้าใครดูนะก็จะมีเห็นโหมดนี้โหมดนี้ก็คือ
เจ็บ ใช่
ใช้ไม่ยากพอเรากดปุ๊บเนี่ยไม่ต้องตกใจ
อืม
กล้องมันจะชี้ขึ้นฟ้าเลยตรง
ชี้ไปเลยอ่า
วิธีใช้โหมดนี้นะครับ ถ้าเราอยู่เงี้ยเรา เราถ่ายฟ้าเหรอ
ใช่ ใช่
<laughs> มึงถ่ายเหี้ยอะไรแต่ถ้ามึงถ่ายหมดต้อง
อ่าทำไง อย่างเงี้ย
เอ๊ะแล้วก็จับมันมาอย่างนี้
อ๋อ อ
นี่ ไม่ต้องตกใจถ้ามันเอียง เพราะมันคือสามร้อยหกสิบองศา
อืม อ่า
แล้วเราก็หมุนที่จอยสติ๊ก
อ่าฮะ
ไปทางทิศทางใดก็ได้ จะซ้ายจะขวาก็ได้หมุนค้างผมค้างปุ๊บมันก็จะควงเป็นสว่านเลย
อ่า อ่า
เนี่ยปุ๊บไปนึกออกไหมครับ
อ๋อ
เนี่ยอ่า
อืมกล้องมันจะหมุน
ใช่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 มันก็จะเพิ่มมุมมองเพิ่มมิติ
อืม
ให้เรา ที่ผมชอบมากนะมันเซลฟี่ได้เหมือนรุ่นก่อนๆแหละรุ่นนี้รุ่นนี้ก็ยังได้อยู่ก็คือ
อ่า อ่า
เรากดตรงนี้สามที มันจะเป็นตึกตึกตึกเนี่ย ปุ๊บก็จะปุ๊บปุ๊บ
ฟึบ อ่ากล้อง
อ่าแล้วเราก็
นี่เลยนะ
hello
อ่าน่ะ
hello
อ่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับเซลฟี่เช็คอิน
อ่า
ปึ๊บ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 ไปเนี่ยอ่ะ
อ่าอ่าได้
โอเคครับ และนี่ก็คือโหมดทั้งหมดของ RS สาม mini นะครับ
มินิ
แล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันของ RS สาม mini นะครับ ที่เขาทำออกมาก็ค่อนข้างได้ดีเลยสำหรับ
อืม
คนที่อยากบังคับแบบอยู่กับที่
อืม
อ่าแล้วก็แบบไม่อยากขยับไปไหนมาก เกียจหรือว่าเมื่อยๆนั่งบังคับเท่ๆนะก็คือการต่อบลูทูธ
อ่า อืม อ่า
สำหรับฟังก์ชันบลูทูธนั้น
อืม
ที่จะใช้นะครับก็คือหนึ่ง หนึ่งเลยก็คือต้องโหลดแอปพลิเคชัน DJI ronin ขึ้นมาก่อน
อืม
เพื่อที่จะ activate มันก่อน
อืม
เราก็ต้องใส่อีเมลของเราเพื่อ
อ่าฮะ
activate ปลดล็อก พอเราล็อกอินเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย เราก็ บังคับในนี้ได้
อือฮึ
เราก็กดเชื่อมต่อมันก็จะขึ้น DJI RS สาม mini
อืม
ก็คือตรงนี้เชื่อมต่อ มีประมาณ หก ฟังก์ชัน
โอ้ยมันก็ control ได้หมดเลยเนี่ย
ใช่ ก็เดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูผมเอาที่การควบคุมกล้อง
อ่า อ่า อ่า
นะครับ แล้วก็ มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยครับ
อืม
เหมือนเราเล่นเกมเลย แล้วก็ แต่ผมลองไป ผมไปซ้าย เห็นปะ
อ่า
อ่าเน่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 นี่นี่คือ gimbal gimbal อยู่กับที่นะ ผมไม่ได้แตะนะ
อ่า
นี่ผมใช้
อ่า
ผมใช้โทรศัพท์ของผมนะ
อ่า
นี่ แล้วเราก็หมุนปุ๊บเนี่ยหมุนคืน แล้วก็มาเป็นพาโนรามาแต่การตั้งพาโนรามาก็ เราก็ต้องเปิดโหมด push ใช้งานก่อน
อืม
แล้วเราก็ต้อง mark mark frame
อ๋ออืม
mark frame ไปจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายอะไรประมาณนี้ใช่ครับอ่าอีกโหมดหนึ่งนะครับก็คือโหมด
อ่า อ่า
time lapse เข้าไปที่ time lapse เนี่ยครับ แล้วเราก็ ให้ไปเลือก
อืม
จุด มันก็จะมีแล้วแต่เราเลยเมื่อเรากดบวกได้ มันก็จะมีจุดที่
อืม
หนึ่ง จุดที่ สอง จุดที่ สาม เราก็เลือกว่าจุดที่หนึ่งเนี่ย จุดกล้องอยู่ตรงไหนหันไปทางไหน
อ่าอ่า
สมมุติว่าจุดที่หนึ่งกล้องอยู่หันมาทางนี้
อืม
เราก็เลือกจุดที่สอง
อืม
ตรงนี้
อืม
แล้วเวลาเราตั้ง time lapse เนี่ยกล้องก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ค่อยๆไปเออจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้าย
อืม อืม
แล้วแต่เรา
อืม
นี่ก็คือฟังก์ชันในการต่อบลูทูธ
อืม
สำหรับตัว DJI RS สาม mini ครับ
สาม
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเรื่องของ Stabilize นะครับ นั่นคือการสั่นทั้งหมดเนี่ยสามแกนนะครับ ก็ตัวนี้เหมือนกับรุ่น
RS สาม กับ RS สาม Pro ครับ
การสั่นเหมือนกันครับ
เหมือน
และที่สำคัญเลยครับ ผมใช้มากับมือนะผมชอบมาก ๆ เลยก็คือ รุ่นเนี้ย
อืม
RS สาม mini นะครับ ไม่มียึก ไม่มียักไม่มีตะกุกตะกักในการใช้ทุกคนจะงงว่ามันมัน
อืม มันจะมีอาการที่เหมือนแบบแบบว่าเราบิดใช่ไหม
ใช่ใช่
เราบิดอ่ะ
ทุกคนจะงงว่ามันคืออะไรก็คือว่าพอเราพอเราจะ pan เนี่ย
อืม
พอเราจะ pan กล้องเนี่ย ปกติเนี่ย พอเราจะ pan ไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีมันเขาเรียกว่า มันจะมีแบบยึกยึกยักยัก
อ่า
ค่อย smooth แต่อันเนี้ย อันเนี้ยรุ่นเนี้ยไม่มีเลย ก็คือว่า เรา pan ปุ๊บ ไปเลย
อืม
ไม่มีแบบกึกกักแล้วค่อย smooth มาอันนี้คือไปตามมือเลย อันนี้คือแนะนำครับว่าของจริง
ก็มาต่อกันเรื่องแบตนะครับ ก็ชาร์จเต็มครั้งหนึ่งจะใช้ได้ประมาณ สิบสอง ชั่วโมง แล้วตัวเนี้ยมันสามารถชาร์จ
ก็
power bank ได้เลยนะ
ได้
อ่าอย่างเงี้ยสะดวกสบายเลย
เพราะว่ารู รูเนี่ยรูตรงเนี้ยครับ ด้านข้างนะครับ
อ่า
ตรงที่ข้างๆปุ่มเปิดปิดเนี่ยรูเนี่ยจะเป็นรู Type C
ใช่
โอเคครับ ก็อีกอันหนึ่งเลยนะฮะ ตัวนี้ RS สาม mini เนี่ย
อืม
สามารถซูมได้ด้วยครับ ก็นี่ครับ ตรงนี้มันจะมีวงล้อนะ มันจะมีแถบแดงๆ วงล้อ เราก็หมุนเนี่ยหมุนซ้ายขวาไป และที่สำคัญนะครับ ก่อนที่เราจะใช้ฟังก์ชันเนี้ยครับซูม เราต้องเชื่อมระหว่างตัว gimbal กับกล้องก่อนโดยการต่อบลูทูธถึงจะใช้ฟังก์ชันนี้ได้ครับ สุดท้ายสำหรับตัวการรีวิว RS สาม mini เลยนะครับ ก็ยังเหลืออีกหนึ่งอันถือว่าเยอะมากนะ
เยอะเขาบอกแล้วมันครบ
RS สาม mini เนี่ย
เนี่ยมันครบ
เออมันครบเลย อีกอันนึงก็คือด้วยยุคสมัยเนี้ยครับ
อืม อืม
แนวตั้งกำลังมา
อืม
ทั้ง TikTok ทั้ง Instagram ทั้งอะไรพวกนี้ก็คือแพลตฟอร์มที่เป็นแบบสเกลแนวตั้งกำลังมา
อืมอืม
ตัวนี้สามารถถ่ายแนวตั้งได้ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะเซตให้ดู เพราะว่าเราไม่ต้องมาถ่ายแบบอย่างนี้
อืม
แล้วพอเราไปตัดต่อ
อืม
edit เนี่ยเราต้องไปนั่ง
อืมอืม
crop นั่งอะไรมันจะเสีย
อืม ใช่ มันเสียใช่
คุณภาพภาพ คราวนี้เดี๋ยวเราเซตกล้องเป็นแนวตั้ง แล้วก็ถ่ายตัว RS สาม mini ทำได้ เดี๋ยวผมเซตให้ดูครับ
อืม
ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ทั้งโหมดต่างๆที่เราแนะนำไปที่เราพูดถึงไปก็ใช้ได้เหมือนเดิมครับเนี่ย
อืมอืม อืม
ก็ตามข้อมูลข้อมืออะไรเราเหมือนเดิมก็เนี่ยครับใช้ได้เราใช้ให้ดูเนี่ยครับเวียงไป
อืม อืม
สบายบิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ย
อืม
ก็ไปถ่ายได้ครับแนวตั้งก็
อืม
กำลังมาด้วยแนวตั้งแล้วก็
อืม
RS สาม mini ก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ทำคอนเทนต์แนวตั้งนะครับ
อืม และนี่นะครับก็คือ full review ของเจ้า RS สาม mini นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง Big Camera แล้วก็ Piccasus ด้วยแล้วกันนะครับ สามารถที่เพื่อนที่สนใจนะครับ สามารถที่จะสั่งซื้อได้ที่ Big Camera แล้วก็ Piccasus ได้ครับ
ครับก็ทั้งหมดนี้ก็ขอฝาก channel น้อยๆ ของพวกเราไว้ด้วยนะครับ itsalainthailand นะครับก็
อือฮึ ใช่ จะมีโปรเจกต์ดีๆ และมีผลงานออกมาให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆ แล้วกันนะครับยังไงก็ขอฝากเพจเราด้วยแล้วกันนะครับ
กดติดตามไว้เลยครับกดติดตามกด
อือฮึ
Subscribe ไว้เลยครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ